รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยให้ยกเว้นค่าไฟในเดือนพฤศจิกายนนี้ และตอนนี้ประชาชนก็สามารถกลับเข้าบ้านได้แล้วกว่า 90% ค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กมีความคืบหน้าสำคัญจากรัฐบาลมาฝากค่ะ เกี่ยวกับการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยคุณสิริพงษ์ค่ะ ท่านเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยความคืบหน้าการเยียวยา และการฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็สามารถพาประชาชนกลับเข้าบ้านได้แล้วมากกว่า 90% ถือว่าการฟื้นฟูเดินหน้าเร็วมากเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลนะคะ นั่นก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้าค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าผู้ใช้ไฟในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ จะไม่ต้องจ่ายค่าไฟในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้นะคะ เฉพาะบ้านอยู่อาศัยเท่านั้น รวมแล้วก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบกว่า 451,000 รายค่ะ คิดเป็นวงเงินช่วยเหลือประมาณ 420 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็จะใช้เงินรายได้ของ กฟผ. เองค่ะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบากที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคืบหน้าการช่วยเหลือจากภาครัฐล่าสุดนะคะ หากมีมาตรการเพิ่มเติมหรือการเยียวยาอื่นๆ ในพื้นที่ค่ะ กุ๊กกิ๊กจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ